สวัสดีครับ ผมมาเสนอทางเลือก ที่ดีที่สุดนะของประเทศไทย นะ แล้วประชาชนก็จะได้รับผลดีที่สุดนั้น ตามมาอย่าง อลังการยิ่งใหญ่ เพราะการออกแบบประเทศไทยใหม่ ที่ผมออกแบบนี้ มันจะเป็นการ เปิด ยุคใหม่ นะ หรือกำเนิดเกิด ยุคใหม่ของ มวลมนุษยชาติที่จะมีระบบระบอบการปกครองที่ ไม่ได้ใช้ตัวแทนไม่ได้ใช้ ความละโมบโลภมาก อันมาจาก ทุนนิยมเป็นผู้ ครอบครองโลกอยู่ขณะนี้นะ ทุนครอบครองโลก ควบคุม รัฐบาลด้วยนะ เรื่องที่ เรา มีความสงสัยหรือมีความคลางแคลงใจ หรือมีความ ขัดข้องใจ อยู่ในระบบระบอบทุนนิยมเนี้ย ทำอย่างไรเราจะออกจากทุนนิยมได้ เพราะว่าทุนนิยม มีหน้าที่สามานนะตรงนี้แหละที่เรา ก็ไม่อยากอยู่ไม่อยากใช้บริการของทุนนิยมแล้วนะครับ ทุนนิยมมีหน้าที่สามานมีหน้าที่ เอากำไรเอาผลประโยชน์ นะครับ โดยไม่คำนึงถึง ความเป็นมนุษย์ จะเสียหายอย่างไรหรือ ธรรมชาติของโลกจะเสียหายอย่างไร ทุนนิยมไม่สนใจนะครับ แถมสร้างสงครามอีกต่างหากนั่นคือ เรื่องราวของทุนนิยม นะฮะ ทีนี้เราก็จะสร้างโลกใหม่ละ นะฮะสร้างโลกใหม่สร้างยุคใหม่ของการปกครองของมนุษยชาติ ที่จะออกจาก อิทธิพลหรือภายใต้ทุนนิยมที่ครอบโลกอยู่ขณะนี้ นะครับ นะฮะโดยมีตระกูลไม่กี่ตระกูลที่ควบคุมการเงิน นะ แล้วก็ควบคุมรัฐบาล คือมีอิทธิพลนะต่อรัฐบาลนะครับ การที่จะออกจาก ทุนนิยมนี้ที่ครอบโลกอยู่เนี้ยนะครับ ก็จะต้องคิดทุนใหม่ขึ้นมา ที่นี่ก็คิดทุนใหม่ขึ้นมาแล้วนะครับ เรียกว่าทุน พอเพียงจิซึม จะมาแบ่ง พื้นที่ การครอบครองโลก ของ ทุนนิยมซึ่งเป็น capitalism นะเราจะ มาแชร์แบ่งครึ่งหนึ่ง นะครึ่งหนึ่ง นะครับ ทีนี้การจะไป แชร์แบ่งได้ก็จะต้องมี ระบบการค้าของตัวเองเกิดขึ้นมา ที่นี่ก็คิดระบบการค้าขึ้นมาเรียบร้อยแล้วโดยด้วยการ ต่อยอดจากทฤษฎีพอเพียงของ ร.9นั่นเอง เพราะนั้น ทุนนี้จึงมีชื่อทุน พอเพียงจิซึมนั่นเอง หรือ เรียกตามผลที่มันเกิดก็ได้เพราะว่าทุนนี้จะทำให้ ชนชั้นกลาง มีแต่ชนชั้นกลางชนชั้นกลางใหญ่ขึ้น แต่ชนชั้น 1% ผูกขาดซึ่งเป็นนายทุน กับ 99% ซึ่งเป็นทาสผูกขาดเหมือนกันที่ทุนเลี้ยงเอาไว้ จะหายไปไม่มีนะ เพราะนั้นพูดง่ายไม่มีคนจน และไม่มีคนรวย นะ ไม่มีคนจนและไม่มีคนรวยแต่มีชนชั้นกลางอ่ะ ที่จะต่างกันก็คือ กลางสูงกลางกลางกลางต่ำก็แล้วแต่ ใครจะ ทำตัวตนแบบไหนนะฮะ ก็มีชนชั้นกลางเท่านั้นเองและนี่คือผลของ ระบบการค้าพอเพียงจิซึม จะทำให้มีชนชั้นกลาง ชั้นเดียว หรืออาจจะเรียก ทุนสมมาตรก็ได้เพราะถ้าเผื่อวัด เป็นเส้น มันก็จะไม่มีเส้นที่ขึ้นไปแบบ 1% ผูกขาดคือรวยอ่ะรวยมาก นะกับ 99% ผูกขาดเป็นทาส มันจะไม่มีตัว กราฟหรือตัวอะไรพอดจุดขึ้นลงให้เห็นแต่มันจะมีอยู่ตรงกลางอย่างเดียว เหมือนกับสมมาตรไปเลยอย่างเดียวไปเลยนะครับผมเรียกสมมาตรนะ คนละสมมาตรกับ ทางฟิสิกส์นะฮะนี่สมมาตรทางการปกครอง นะ ทางรายได้ทาง ความมั่นคงของประชาชนนั่นเองนะครับ ทีนี้ความมั่นคงของประชาชนเนี่ย ทุกวี่ทุกวันนี้ไม่มีฮะเพราะถูกทุนเนี่ยทำลายหมดเพราะทุนมีหน้าที่สามาน เพราะฉะนั้นความมั่นคงของประชาชนเนี่ย ไม่มี จำเป็นจะต้อง อยู่อย่าง ทาสอ่ะโอ้อยากอยู่อย่างแร้นแค้นต้องตะเกียกตะกายหาเงิน เงินมีไม่เพียงพอเพราะทุนนิยม เขาออกแบบไว้แล้วว่าให้ ต้องตะเกียกตะกายขายแรงงานนะครับ แต่ทุนพอเพียงที่ผมออกแบบเนี่ยพอเพียงคิดซึมเนี่ย ไม่มี คนจน และไม่ต้องตะเกียกตะกาย นะแต่มันจะเป็นการ แบ่งกันอ่ะ เพราะประชาชนในยุค ใหม่ที่ผมออกแบบแล้วเป็นระบบ การปกครองใหม่ด้วยแล้วก็เป็นระบบการค้าใหม่เนี่ยประชาชนจะมี4สถานะ นะครับ มีหนึ่งสถานะหนึ่งเป็นแรงงานทุกคนเป็นแรงงานโดย รูปแบบของมันอะทุกคนเป็นแรงงานแบบ สมัครใจว่างั้นเถอะเป็นแรงงาน นะ เพราะว่า ทุกประเทศหรือประเทศใกล้เคียง ส่วนมากประเทศที่จะมาใช้ระบบที่ผมออกแบบเนี่ยจะเป็นประเทศที่ แย่ๆกันทั้งนั้นนะเพราะฉะนั้นเขาก็ต้องมาเลือกระบบเนี่ย เมื่อเลือกระบบนี้แล้วเนี่ย เขาไม่ต้องขายแรงงานแล้ว นะ ไม่ต้องขายแรงงานออกนอกประเทศ แต่ตัวประเทศเขาต้องการแรงงานต่างหาก นะเพราะฉะนั้นแต่ละประเทศเนี่ยก็จะ มีแรงงานของตัวเองละไม่ไป ขายแรงงานประเทศนั้นประเทศนี้ประเทศนั้น ค่าแรงเยอะอะไรเนี่ยมันจะไม่เป็นอย่างนั้นนะ มันจะ แต่ละประเทศก็จะอยู่ได้ด้วยตัวเองถ้าเผื่อเลือกระบบที่ผมออกแบบนะฮะจะอยู่ด้วยตัวเองนะครับเป็นแบบนี้ ดังนั้นประชาชนเนี่ยจะมี4สถานะคือ1เป็นแรงงาน2เป็นนายจ้าง3เป็น นักธุรกิจ4เป็น ตัวรัฐบาลเลย หรือเป็นผู้ปกครอง ของรัฐแห่งรัฐนั้น มี4สถานะ นะตั้งแต่ล่างเลยตั้งแต่เป็นแรงงาน แล้วก็มาเป็นนายจ้างสูงขึ้นมา ทำไมเป็นทั้งแรงงานเป็นทั้งนายจ้าง ก็เพราะทุกคนจะได้ทุนเนี่ย เวลาที่ อยู่ในระบบใหม่เนี่ยระบบใหม่มอง ประชาชนเนี่ยเป็นมนุษย์ทองคำหมด เป็นมนุษย์ทองคำอ่ะ มีค่าเท่ากับทองคำอ่ะประชาชนแต่ละคนมีค่าเท่ากับทองคำเลยนะครับ เป็นแบบนั้น ไม่ได้มองเป็นเหยื่อเหมือนอย่างที่ทุนนิยมมอง อย่างไร้ค่าไร้ศักดิ์ศรีแต่ที่นี่มองอย่างมีศักดิ์มีสีของมนุษย์ แล้วก็ตีมูลค่าเท่ากับทองคำแล้วไปเอาความเป็นวินัยมาใส่ก็เรียกว่า ทองคำวินัย ประชาชนทุกคนจะมีค่าเท่ากับทองคำวินัยนะไอ้ทองคำวินัยนี่แหละครับมันทำให้เกิดระบบการค้าใหม่ขึ้นมา เป็นการค้าที่เรียกว่าอยู่ได้ด้วยตัวของตัวเอง เพราะมันจะมีการซื้อขายกัน เป็น เหมือน contract farming เป็นข้อตกลงกัน แต่ที่นี่มันไม่ใช่เป็น contract farming แบบ ทุนเนี่ยแบบนายทุนแต่นี่เป็น contract กับของแห่งรัฐ ก็โดยตัวแล้วตัวประชาชนก็มาเป็นรัฐเองอ่ะ <laughs> เพราะฉะนั้น มันก็คือเราทำให้ตัวเองเราทำให้ตัวเองไม่มีใครมาเป็นนาย เราเป็นนายเองเราเป็นตัวเป็นผู้ปกครองเป็นตัวรัฐเลย นะเป็นตัวรัฐผู้ปกครองเพราะฉะนั้น ในระบบใหม่นี้ ไม่มีการเลือกตั้งไม่มีพรรคการเมืองและไม่มีคณะรัฐบาลจำไว้ไม่มีสามอันนี้ ไม่มีการเลือกตั้ง ไม่มีพรรคการเมือง ไม่มีคณะรัฐบาล นะ เมื่อไม่มีสามอันนี้ ก็จะมีอะไรก็มีผู้ปกครองตนเองก็จะกลายเป็นประชาชนที่ปกครองตนเอง ทีนี้สี่สถานะเนี่ย สถานะที่สามเนี่ย เป็นนักธุรกิจ นะฮะตอนแรกเป็นลูกจ้างต่อมาเป็นนายจ้างยกระดับไปเป็นนักธุรกิจ สูงไปอีกเป็นตัวรัฐเลย นี่คือสี่สถานะที่ประชาชน เป็น อยู่ในตัวคนคนเดียวกัน โดยแบ่งเวลา อาทิตย์แรก3 วันแรก เป็นลูกจ้าง เป็นลูกจ้างให้ใครเป็นลูกจ้างให้กับเพื่อนของท่านอ่ะ เพราะทุกคนเป็นลูกจ้างหมดแล้วก็เป็นนายจ้างมีสิทธิฐานะหมด แล้วทุกคนก็มีธุรกิจของตัวเอง เราก็ต้องไปเป็นลูกจ้างเขาก็ต้องการลูกจ้างเพราะฉะนั้นทุกคน สลับหมุนเวียนกันเพื่อเกื้อกูลกันเพื่อช่วยกันอ่ะ ช่วยกันเพราะแรงงานมันขาดแคลนประเทศอื่นเขาทำแบบเราเหมือนกันเป็นแบบนี้นี่คือโลกในอนาคต นะครับเพราะฉะนั้นทุกคนจะเป็นลูกจ้างเอง โดยสมัครใจ นะมันไม่ใช่ลูกจ้างแบบ เป็นทาสนะไม่ใช่ เป็นลูกจ้างเป็นแรงงานอ่ะ แล้วก็เป็นนายจ้างใน3 วันเป็นลูกจ้างอีก3 วันเป็นนายจ้างอย่างเงี้ยนะฮะ พออาทิตย์ต่อมานะฮะ เป็นนักธุรกิจนะเปลี่ยนไปละเปลี่ยนเป็นนักธุรกิจละนะอาทิตย์ที่2เป็นนักธุรกิจ เพราะว่าท่านต้องดูแลเงินอ่ะเพราะท่านได้ทุนสำรองบุคคล ทุกคนเป็นมนุษย์ทองคำวินัย ก็เลยมีทุนสำรองของบุคคลเลยทุนสำรองบุคคลนี่แหละครับ เป็น เงินที่ต้องไปทำภารกิจสร้างชาติ ทุนสำรองบุคคลที่นี่เซตไว้12 ล้านบาทคนละ12 ล้านบาท นะครับ มันมาจากพื้นฐานคนละ4 ล้านอ่ะ โดยใช้ระยะเวลา40 ปีจากอายุ20ถึง60ก็เกษียณแล้ว ฉะนั้นช่วง40 ปีเนี่ยจะเป็นช่วงที่ ถ้าสะสมเงินเก็บเงินเนี่ย ก็ตีเป็นมูลค่าว่า4 ล้านบาทหมายว่าเก็บเงินสะสมซื้อทองคำ เพื่อที่จะ พิมพ์เงินขึ้นมาได้4 ล้านบาท ใน40 ปี นะใน40 ปี ซึ่ง เป็นไปได้เมื่อรัฐบาลส่งเสริมเพราะตัวท่านก็เป็นตัวรัฐอยู่แล้วไงก็ต้องมาส่งเสริมอยู่ดี เมื่อรัฐส่งเสริม มันก็ต้องเกิดต้องเป็นจริงสิครับนะในระยะ40 ปี ประชาชนมีทุนคนละ4 ล้านบาทเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นได้จริง นะในระยะ40 ปี แต่ทีนี้ไม่ต้องไปรอ40 ปี เทคนิคก็มันก็คือว่าไม่ต้องไปรอ40 ปี แล้วก็ไม่สามารถจะซื้อทองคำ ได้กันทุกๆคน เพราะทองคำขุดไม่พอ ดังนั้น ก็เพียงแค่ 10% นะ เพียงแค่ 10% ของ4 ล้านอ่ะ เพราะนั้น 90% ที่เหลือ จะเป็นการค้ำประกัน โดยชาติต่างๆค้ำประกันและชาติต่างๆนั้น จะมาเป็นชาติสมาชิกของกลุ่มการปกครองในระบบใหม่นะฮะ ก็คือ ประชาชนมีทุนสำรอง นะฮะ แล้วก็ ซื้อทองมาเติมให้ตัวเองในระยะ40 ปี ทองที่ซื้อแค่ 10% ไม่ต้องซื้อเต็ม 100% ซื้อแค่ 10% อีก 90% นั้นน่ะ ใช้ความเป็นประเทศ มาค้ำประกัน นะ ค้ำประกันว่าจะทำการค้าขายกันในระบบการค้าพอเพียงจิซึมนะอันนี้คือการค้ำประกัน นะค้ำประกันว่าฉันสมัครเป็นสมาชิก กลุ่มการค้าใหม่นะประเทศฉันสมัครเป็น กลุ่มการค้าใหม่ นะ ที่ ยินดีจะค้ำประกันให้กับ ประชาชนของประเทศนี้ของไทยเนี่ย นะคือไทยประเทศไทยเนี่ยจะประกาศรับสมัคร ชาติสมาชิกกลุ่มกัลยาณมิตร เป็นชาติสมาชิกกลุ่มกัลยาณมิตรนะฮะของโลก นะ ทีนี้ประเทศใดที่มาเป็นชาติกัลยาณมิตรเนี่ย มาค้ำประกัน การซื้อขายกันในระบบ ทุนสมมาตรหรือทุนชั้นกลางนะทุนสมมาตรหรือทุนชั้นกลางหรือพอเพียงคิดซึมเนี่ย เมื่อประเทศนั้นมาค้ำประกันให้แล้วเนี่ย ประเทศนั้น จะได้เงิน จากมนุษย์ทองคำวินัยเนี่ย มาลงทุนในประเทศเขานะ ครึ่งหนึ่ง เช่นผมเซตไว้ที่ประเทศไทยคนละ12ล้านบาทดังนั้น ประเทศต่างๆก็จะได้6ล้านบาท นะคนละครึ่งอ่ะพูดง่ายคนละครึ่ง ไม่ เมื่อประเทศต่างๆเซ็นค้ำประกันที่จะทำการค้า กับประเทศไทย ด้วยระบบการค้า พอเพียงจิซึมนะฮะ ก็จะได้เงินของประชาชนมาลงทุนที่ประเทศเขาด้วย12ล้านบาท แล้วเวลาลงทุนเนี่ยกำไรที่ได้เนี่ยนะครับสมมติกำไรที่ได้นะฮะกำไรสุทธิที่ได้เนี่ย ไม่ต้องเอากลับ 100% เอากลับไปแค่ 25% 75% ตกอยู่กับประเทศเขา นะฮะจะเห็นว่า ประเทศเขาไม่ต้องไป จ้างคนหรืออะไรนะ ก็คือคนไทยนะ มาลงทุนนี่แหละ นะ แต่เอากลับไปแค่ 25% อีก 75% ตกอยู่ในประเทศเขา นะเป็นอย่างนี้ นะฮะ ตกอยู่ในรูปใด ก็แบ่งเป็น3ส่วน ส่วนที่1สำหรับรัฐบาลที่ ทำดีลตกลงกับ ประเทศไทยรัฐบาลนั้นก็ ทีมของรัฐบาลนั้นก็จะได้การจัดการซื้อทองคำมาเติมให้ทุกๆปี นะเป็นเวลา40ปีนะดังนั้นเขาจะได้กิจกรรมนี้ทำไป นะแล้วรัฐบาลนี้จะอยู่ไปอีก10ปี2สมัยโดยไม่ต้องไปจัดเลือกตั้งสมมติทำข้อตกลงประเทศไทยนะฮะ เป็นแบบนี้แล้ว เป็นการ ได้รับการฉันทานุมัติจากประชาชนนะฮะเพราะว่าเรื่องที่เราไปทำดีลเนี่ยเราทำดีล ระดับรัฐบาลกับระดับประชาชนเราทำดีลทั้งสองฝ่ายฝ่ายที่เป็นประชาชนนะ กับฝ่ายที่เป็นรัฐบาลเป็นข้อตกลงทั้งสองฝ่ายเลยไม่ใช่รัฐบาลแต่ผู้เดียวนะ ประชาชนของประเทศนั้นก็ยินยอมด้วย ตกลงด้วยเอาด้วยอย่างเงี้ย สองฝ่ายนะครับเป็นแบบนี้ แล้วประชาชนประเทศไหนก็เอาด้วยเพราะอะไร เพราะทันทีที่บรรลุข้อตกลงกันเนี่ยนะครับ ก็จะเกิดการสร้างเมืองเลยสร้างเมืองสี่สไตล์ นะสร้างเมืองสี่สไตล์ นะ อย่างประเทศไทยเนี่ยต้องสร้างตั้งไว้40เมือง แต่เริ่มแรกเนี่ยเอา20เมืองก่อนก็ได้นะฮะ เมื่อ20เมืองก็จะมี4สไตล์สไตล์ละ5เมือง อันนี้เราจะทำให้ดูเป็นตัวอย่างก่อน ไอ้คำว่าเมืองนี่ก็ให้นึกถึงจังหวัด หรืออำเภอก็ได้ มันจะเกิดขึ้นใหม่ นะฮะจะเกิดขึ้นใหม่ เป็น city เลยเป็นการสร้างเมืองใหม่ นะครับ เอา20เมืองก่อนนะฮะ เมื่อมีการสร้างเมือง ประเทศต่างๆ ก็สร้างเมืองเหมือนกัน4สไตล์เหมือนกันสมมุติ20เมืองนะครับ นะฮะ มันก็จะทำให้เกิดอะไรเกิดการจ้างงานเกิดอุตสาหกรรมเยอะแยะมากมายเกิดการบริโภค โอ้โหลาน GDP ก็จะวิ่งทะลุเลยเพราะว่าเงินมันจะสะพัด อย่างสูง GDP ก็ขึ้นอย่างมากเพราะฉะนั้นประเทศนั้นก็จะแข็งแกร่งการบริโภคภายในแข็งแกร่งประเทศนั้นก็เติบโต อันนี้แหละครับ เป็นเรื่องที่ ประชาชนประเทศใดๆก็ต้องการ มีเงินมีงาน นะแล้วก็มีเมืองใหม่ แล้วก็ประกาศรับสมัครประชาชนเข้าไปอยู่เมืองใหม่ เป็นเรื่องใหม่ที่เขาจะต้องยินดี นะครับ นะเป็นแบบนี้ดังนั้น เรื่องที่ผมนำเสนอเนี่ยระบบการค้าอันใหม่เนี่ย นะระบบ การค้าใหม่และระบบการเงินใหม่ ที่ประเทศไทย เรา มีเงิน CBDC ของเราอยู่แล้วในโลกยุคใหม่มันก็ต้องใช้เงิน CBDC นะครับ แล้วประชาชนนั่นแหละมาเป็น centralize เอง นะไม่ต้องหนีไปเป็น decentralize อย่างที่โลกเขากำลังตื่นเต้นกัน เป็นกันใหญ่เลยไม่ต้องท่านมาเป็น centralize เลยตัวจริงเลย นะ มีทุนสำรอง ตัวเอง12ล้านบาทว้าว ลงทุนในประเทศไทย6ล้านไปลงทุนต่างประเทศอีก6ล้าน สร้างเมือง ของเขาขึ้นมาสร้างงานขึ้นมาอีก ก็เป็น ธุรกิจของคนไทยไปลงทุนอ่ะ6ล้านอ่ะ นะทุกคนไปลงทุนหมด นะ ลงทุนก็โดยการร่วม สร้างเมืองอะสร้างเมืองของประเทศนั้นอะร่วมกัน สร้างเมืองเลยนะเราไปลงทุนด้วยการสร้างเมืองก็เลยประกาศสร้างเมืองใหม่ นะครับสี่สไตล์ ให้กับประเทศเขา เมื่อมีสี่เมืองเกิดขึ้นแล้วสี่เมืองเนี่ยจะหมุนเวียนประชาชนกัน หมุนเวียนแลกเปลี่ยนประชาชนกัน ทั้งการท่องเที่ยวและการ ซื้อขาย ในสิ่งที่ประเทศนั้นขาดประเทศนี้ต้องการ สิ่งที่เราไม่มีแต่เขามีอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยแลกเปลี่ยนกันหมุนเวียนก็เป็นการ ค้าขายกันในกลุ่มชาติกัลยาณมิตรนั่นเองนะครับเป็นแบบนี้ การท่องเที่ยวก็เหมือนกันก็ท่องเที่ยวกัน ทีนี้สี่เมืองมีอะไรสี่เมืองก็มีเมือง ปกติที่เราอยู่กันนี้ผมจะเรียกว่าเป็นเมืองไฮเทคนะครับเพราะมันไฮเทค ส่วนเมือง ที่สองสไตล์ที่สองเป็นเมืองย้อนยุคกลับไปยุคของอย่างประเทศไทยกลับไปยุคกรุงศรีกับยุคกึ่งพุทธกาลก็คือ ปี 2500อ่ะปี 2500นะกึ่งพุทธกาลตรงนั้น สองเมืองสองสไตล์นี้ก็เป็นเมืองย้อนยุค ส่วนเมืองที่สามเป็นเมืองอยู่ตามภูมิศาสตร์ประเทศไทยมีทะเล กับป่าไม้ภูเขาเพราะนั้นเมืองของประเทศไทยก็จะเป็นเมือง ทะเลอยู่ในทะเล อยู่ใต้ทะเลเป็นประชากรอยู่ ในทะเลอ่ะ เพื่อรักษาทะเล แล้วก็ ผลิตออกซิเจน ปลูกหญ้าทะเลเพื่อผลิตออกซิเจนแล้วก็รักษาทะเลอย่างเงี้ย เป็นการอนุรักษ์ รักโลกว่างั้นเถอะนะครับไอ้เมืองเนี้ยแล้วก็ป่าเหมือนกันดูแลป่ารักษาป่า นะเป็นแบบนี้ แล้วก็เพิ่มป่าปลูกป่าเพิ่มจะเป็นแบบนี้ประเทศไทยเป็นแบบนี้ เมืองอย่างนี้เขาเรียกเมืองตามภูมิศาสตร์เราเป็นแบบนี้แต่ถ้าเป็นเมืองทะเลทรายก็เหมือนกันจะมีการอยู่อย่างทะเลทราย ทำกสิกรรมในทะเลทรายอย่างเงี้ย เมืองหิมะก็เหมือนกัน ก็เมืองตามภูมิศาสตร์ไอเนี้ย เมืองที่สามส่วนเมืองที่สี่เป็นเมือง การกีฬาการท่องเที่ยว การแพทย์ นะเมืองกีฬาเมืองบันเทิงนี่เป็นเมืองที่ happy สนุกสนานนะ สี่สไตล์เนี่ย ประชาชนจะหมุนเวียนกันแล้วแต่ใครจะเลือกรอบเช่น เลือกรอบ4 เดือนเปลี่ยน6 เดือนเปลี่ยน1 ปีเปลี่ยน2 ปี3 ปี4 ปีเปลี่ยนไม่เกิน4 ปีต้องเปลี่ยน นะครับเอาละครับ ผมจะเบรกไว้เท่านี้ผมยังเป็นแรงงานยังต้องไป จด เวลาเขาออกอะนะฮะ ไปสแกนก็เดี๋ยวต่อภาคต่อไปนะครับ